เรื่องนึงมาหน้านี้เหมือนกันครับเรื่องนึงมาหน้านี้ นึกถึงไปปัญหานึงครับที่ว่าที่น่ากลัว น่ากลัวไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเล่นกันมากมายเหมือนกัน
อืม
ในลักษณะที่เรื่องเนี้ยมันแค่เรื่องที่ว่าโรคพูดถึงเด็กที่ว่าเรียนสายสามัญบอกครับ
ครับ
สายสามัญคือโรคเขารู้ว่าคือตอนเรียนสามัญเนี่ยครับม.1 ม.2 ม.3 ม.4 บางทีศาสนาไม่ใหญ่เอาครับ
ครับผม
แต่พอขึ้นมาเลยปั๊บ
อืม
คือต้องสายลบมาศาสนาเนี่ยมันใช่
อ่า
พอถึงปั๊บ ปีนี้ฉันจะขาวศาสนาว่าเรียนศาสนาปัจจุบันนี้ครับพอเปิดในซื้อปั๊บ มาพบของโบโรบอกครับ คนที่ว่าคาดละหมาดฟัดดูเนี่ย
อืม
ละหมาดฟัดไม่ได้
อืม
อยู่มาเลยเดียวครับอีกไปแต่เราแวะก็ไปไม่ได้ทำนู่นก็ทำไม่ได้นี่ทำไม่ได้ครับ
อืม
พอทุกตายปั๊บไปเปิดอีกแนวทางนึงบอกครับ แนวทางนี้นบีว่าทำได้คนนู้นคนนี้ครับคือปุ้มกลัวว่า คือเด็กต่างๆที่เป็นไส้เรานี่เลยครับ
ใช่
อืม
แต่พอได้ข้อมูลตรงนี้ปั๊บ
อืม
เขาเปลี่ยน ไปเปลี่ยนไปอีกเป็นแนวทางอ่ะแต่นอกเหนือจากไส้เรา
อ่า อ่า
ตั้งว่าการที่เราให้ข้อมูลไม่บท โดยฉบับใหม่ นะครับไม่ว่าเรามีคำแนะนำไหมเขาถือมั่งมอบซึ่งนี่คือน่ากลัวมากนะครับ
อืม ใช่อย่าพูดถึงว่าบาปด้วยเนาะ
อืม
พูดถึงว่าวิธีการที่เราจะนำเสนอ
สื่อ ใช่ใช่
สื่อไปยัง น้องๆลูกๆหลานๆของเรานี้ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ
ใช่
นะเพราะอีกฝั่งหนึ่งในศาสนาของอิบนุตัยมียะห์และก็วะฮาบียะห์ก็จะถือนี่ไม่ใช่
อืม
มันนาซียัสซอลานะมีว่าคนที่ลืม
อืม
ครับ
ก็เลย
อ่า
ตั้งใจไม่ปืน
ถ้าตั้งใจคาดมันยังเกรงเจตนานี้ก็ไม่ต้องกอโด
อืม ไม่ต้องกอดอ
ที่นบีสั่งให้กอโดนคนที่ลืมจะรับมั่งลืมมั่ง
อืม ลืมอืม
ถึงพนันข้าวทางพอดี
เราไม่ลืมนี่เรากี่การนี่
ขี้ข้านดอก
เออ
ข้าแสดงว่าไม่ต้องกอโด
ไม่ต้องกอดออืม
ได้ผลประโยชน์เต็มๆนะเลยก็ถือแนวทางนั้น
อ่า
ทางที่ฟุกฮะบอกว่ากิยัสเอาลาวีขนาดลืมลับนบียังใช้กอโดนับภาษาเลยกับทิ้งโดยเจตนา
เออ ใช่เอาเอา จริงอ่า
ยิงเร่งที่จำเป็นจะต้องกอโดเนี่ยคนละทางกันเลย
อ่า คนละตัง
ถึงเพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้เองเนี่ยที่ว่าผมเองไม่ใช่เราเองทีมงานนี่เราพยายามเสนอ มุมมองของฟุกฮะ
ใช่
หลากหลายเพื่อให้ โบน้องๆลูกๆนักเรียนของเรานี่
อ่า
ได้เอาไป ยึดถือปฏิบัติไอ้สอดคล้องกับ
อืม
แนวทางที่เขาต้องการจะเดิน
ใช่ใช่
มันขีลับนั่นแหละแต่ว่าเป็นรอมัน
อืม ระวังอืม
เลือกตามทัศนะที่สองโกโดไปพลางมันยังสุนัตไปพลาง
ใช่
นี่รู้สึกว่าเขาพอที่จะรับได้
จำได้
แต่คนที่มีถาดเข่งเพ่งทางอิฐไม่ใช่โกโดอย่างเดียวไม่ว่าสุนัตไม่โตนี่ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีครับใช่
เพราะคนเราแต่ละคนนี้ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกัน ใช่
อะไร
อันนั้นพอจะเข้าใจนะ
ผมเข้าใจ
คือการตรงนี้คือการเสนอแนวทาง
ใช่
ถามว่าแต่ว่าเขาบอกกัน มันถูกเลย
ดีก็ดีครับ
เขาบอกของดีแล้ว
ใช่
แต่ว่าพอเสนอแบบไม่มีทางเลือกง่ายนั้นมันตึงเกิน
ครับ
เราก็ต้องเนี่ยเหมือนบอกว่าเราเสนอแนวทางแต่ว่าทางออกง่ายก่อนทำปนี้ได้นะปนี้ไม่ได้นะ
ครับเพราะว่าเอาจริงแล้วมันแค่เอาจริงแล้วคือ น้องๆมาเลยนี่เมื่อเราผ่านมาเลยมาเหมือนกัน
ครับ อ่า
คือเราไม่ได้รู้บ่ครับว่า วะฮาบีคืออะไรครับ
อ่า
ชีอะห์คืออะไร
อืม
ใช่
จาฟีอีคืออะไรฮานาฟีอะไรฮัมบารีคืออะไรไม่รู้เลยครับรู้แค่นี่อิสลามอะ
ครับ ครับ อืม
เราต้องอยู่ใครได้แค่นั้นครับถึงผมเลยมองว่าอ๋อทำไมที่ว่าเด็กที่มึงจบไหมนี่เขาต้องการทางใต้กลางครับ
จะ อืม
ใช่
ทางใต้กลางอะไรก็ได้แต่อยู่กลางกลางอยู่กันได้
อ่า
ถึงงั้นเลยคือจนบางคนไปว่ารู้หลัง ฉันนี่คืออิสลามสากลอะไรก็ได้ครับคือแต่ฉันนี่คืออิสลามเลยแบบนั้น
จะ
คือน่ากลัวครับ
คือเขาว่าสายกลางนะวะผมก็ว่าอันนั้นมาฮิตอันนี้มาฮิตนะ
อืม อืม
อันนั้นมาฮิตนะ ในสายกลางเนี่ยตั้งว่าพูดตามหลักจริงๆจะบีกันยัง
มัน
มาลิกีกันยัง
ครับ
<laughs> บาลีกันยังคือก็สายกลางล่ะ
ถ้ากลางเป็นไม่ผือ
หานะมันบอกว่า
กลัวว่าพี่น้องเดินกลางไม่เป็น
อืมใช่
พอเดินกลางไม่เป็นนี่รถเลนฟ้ากระเจียว
ถูกต้อง
รถเลนซ้ายกระเช็ด
อ่าอ่า
ปัตตารถเลนขวาตัวท้ายรถเลนซ้ายมันตัวข้างหน้า
อ่า ใช่
ผมว่าไม่ทันได้ถึงกิโลบางใจ
ก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
อ่า
ใช่ใช่คือก็ว่าท้ายกลางจริงๆนะมันแต่ว่าบอกว่าคือคุณต้องศึกษาให้เม็ดถูกมาสับเซมาดับนี่
ใช่ ใช่
ฮะเราจึงจะรู้ว่าอ๋อมันไปปนันได้ แต่ยังสกี่คน
อืมใช่ใช่
มันยากนะ เพราะว่าเหมือนว่าเรื่องกินข้าวต้องศึกษาเรื่องกินข้าวเรื่องธรรมะศึกษาเรื่องธรรมะ
ใช่
มันแต่ละแผนกนี่มันละเอียดมาก
ครับ
ทุกใจเมื่อเราจะตื้อ สมมติว่าเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ป่ะนะ
จ้ะ
ก็ต้องให้แข็งเรื่องแบบนี้จำไม่แม่นแล้วก็โอเคทำได้ไม่ได้ เราจะรู้แล้วก็มันหาย บางคน ย้ำมังวางมังย้ำวางมันไม่ชัดเจนเปิดคู่น้อยๆหรอกแหล่
ครับถึงเรามองไปอีกช็อตนึงเนี่ย
ๆครับ
อีกช็อตนึงถ้าว่า เรามองว่าถ้าว่าเด็กโทษมาคือ เด็กหรือว่าเรียนสายพโนสายเดียว
ครับ
หน่อยที่ว่าจะได้เป็นผู้นำที่นั่นบอกครับ
อืม
แต่ว่าคือถ้าเด็กสายนี้ครับเด็กที่ว่าเรียนสายสามัญโดยตรงครับ
ครับครับผม
ถ้าว่าถ้าเขาวันนึงวันใดที่ว่าเขาวัน ได้ขึ้นไปเป็นผู้นำของทางสังคมครับ
ครับ
แต่ว่าเขามีความรู้ศาสนาที่เนียนครับ
อ่า
เขาสามารถเอาเนี่ยไปใช้ไปประยุกต์ได้
อืม
อ่า
แต่บางที่คือพอเขาไม่เนียนปั๊บเขา ไปถึงไปพาไปเผยแผ่ไปมาทางเนื้อ
อืม
ก็คือแบบเดียวเขารู้มาจนสุดท้ายเนี่ยคือสังคมอ่ะ สังคมที่ไม่ใช่อิสลามก็จะมองว่าอ๋อเนี่ยเบอร์คนนี้ทำได้เบอร์คนนี้มีตำแหน่งทุนสูงแต่ทำได้ใส่เรานี้เราทำไม่ได้นะนี่มันมีปัญหา
อืม อืม
คือถ้าว่าถ้าเรา มาคุยกันได้ประยุกต์กันได้เนี่ยน่าจะไปได้ถ้วยครับ
เราก็มีแนวทางอยู่
ครับใช่ครับ
คือแนวทางต่อไปในเพจของเรานะครับทั้งพี่น้องติดตามอยู่ประจำในผมก็กับทีมงานคิดวางแผนว่าเราจะ จัดอบรมหมดอะอบรมก็คือว่าพี่น้องน้องๆที่เรียนเรียกไซซ่ามันเนี่ยแหละ เราจะมีการเปิดอบรม
ครับ
แต่ว่าชุดไหนว่าเราลำนะกำลังวางแผนอยู่เพื่อจะพี่น้องเข้าก็มาอบรมก็เรียกว่าหลักสูตร ปีนึงเลยนะตอนรับมหาลัยปนั้นแหละให้พี่น้องได้เข้ามาเพื่อว่าให้ชัดเจนว่าไอ้ว่างตัวเผือในระดับมหาลัย
ผมนี่เนี่ยคิดไม่ใช่
นั่นนะ
ในนอกเรื่องเสริมกับพี่น้องนิดนึง
ครับ
นอกเรื่องว่า ผมก็เคยเสนอไปแล้วไอเดียเนี่ยคิดนี้นี่
อ่า
อ่า ก็เป็นการโปรยทั่วไป
อืม
แต่ถ้านึกว่าถ้าเราทำได้นี่รู้สึกเป็นผลประโยชน์มาก
ครับ อ่า
โบ ลูกๆหลานๆเรานักเรียนที่เรียนมหาลัยเนี่ยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ก็ไม่ว่า
ครับ ใช่จ้ะ
โครงการว่าเรียนมหาลัยอย่างไรให้ปล่อยฟัดด้วย
อืมสวย
คือเขาเรียนมหาลัยก็จริงแต่ว่าภาคกลางคืนหรือภาคกลางวันเนี่ยเขาจะต้องมี การเข้ามาเรียนกับโปรแกรมของเพจข่าวให้ผ่าน
ครับนี่แหละที่
เราจะวางสเต็ปไปเป็นว่าฟัดดูอินทางด้านวิชาเปโกนี่
สเต็ปไว้อ่าน อ่า
มันอยู่ในคีย์หมวดคีย์เรื่องแต่ละเรื่องใช้เวลาเท่าใดเข้าคอร์สหนึ่งคอร์สสอง
ใช่ ใช่
จบพร้อมกับชาดะพร้อมกับประกาศนียบัตร
อืม ใช่ได้ ครับ
พอไปอาคีดะ
อืม
นะใช้ระยะกี่ชั่วโมง
อืม
ไปวิชาตัสวุฟนะเนี่ยฮาซัดดึงกี โบอิชาริสยะโอยุบลำพองตะกบูริยะ
อิจาริสยาอุยุบลำพองครับ
ให้ปล่อยฝากพัดด้วยอิน
อ่านั่นแหละ
แต่ในหลักสูตรกี่ปีมาอะไรก็เรียน
4 ปี
4 ปีครับ
เราก็ต้องสร้างหลักสูตรว่า4 ปีนี้นี่นักศึกษาเหล่านั้นต้องผ่านภาคพัดด้วยอิน
ใช่
เนี่ย
ช่วยบอกนี่แหละแต่ว่าจะตั้งใจอยู่รายการอินชาอัลลอฮ์ไม่นานแล้วนะเราจะดันโปรแกรมนี้ขึ้นมาโครงการนี้ให้สำเร็จ
อินชาอัลลอฮ์